โอเคกดอัดเลยครับพี่อ่านได้เลย
องค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางเจ้าฉ่า ร่วมใจไปใช้สิทธิเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า
แล้วก็ฟังเสียง
องค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางเจ้าฉ่า ร่วมใจไปใช้สิทธิเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า
ไม่ได้ข้อนี้ใช้ไม่ได้เอาใหม่ไม่ดีไม่กระชับ
และสมาชิกสภาองค์การ
ยาน
กระชับนิดนึงแล้วก็ แบบสดใส
ได้มันยานไปเมื่อกี้ขอบคุณครับลูกต้องสดใสใช่เอาใหม่เนาะ
ได้ครับ
อันนี้พี่เปิดไมค์แล้วใช่ไหมได้เลยใช่ไหม
ได้ครับได้
เอ้ยโอเค ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง
ไม่เป็นไรครับ
ลิ้นพันกันเชียว
เดี๋ยวพี่ตรงนี้ด้วยนะครับ
อ๋อเอาเริ่มแรกเลยใช่ไหมโอเคได้
ใช่ครับ
ขอเชิญไม่ชวนได้ไหมเพราะว่าพี่ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง ไม่ชวนได้ไหม หรือต้องชวนด้วย
ขอเชิญ
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางเจ้าฉ่าถ้าชวนเรื่องนี้พี่เขวเลยได้ไหม
ขอเชิญ
หรือต้องชวนด้วย
มันรณรงค์น่าจะต้องใช้คำว่าชวนด้วย
โอ้ชวนโอเคได้ชวนก็ชวน <laughs> เออเชิญชวนใช่ถ้าเชิญเฉยๆก็เหมือนกับไม่ชวนเนาะ
อ่า
<laughs> โอเคครับลูกได้
โอเคครับ
อ่ะนะ องค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางเจ้าฉ่า ร่วมใจไปใช้สิทธิเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง
องค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางเจ้าฉ่า ร่วมใจไปใช้สิทธิเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า
อ่าได้ครับ
ได้นะ
ต่อไปก็เป็นอันไหนครับ
ต้องมีคุณสมบัติ
อ่า
โอเคนะ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้ง หลักฐานที่ใช้ในการแสดงตน บัตรประจำตัวที่เจ้าหน้าที่ของรัฐออกให้
ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีในวันเลือกตั้ง มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้ง หลักฐานที่ใช้ในการแสดงตน บัตรประจำตัวที่เจ้าหน้าที่ของรัฐออกให้
ได้อยู่ครับ
โอเค
ต่อไปเป็น อันนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเค
ในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ ในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ
อยากให้เอาณห่างจากไอ้นี่หน่อย
เอาใหม่ เน้นใช่ไหม ได้ อ๋อ
17 นาฬิกาปุ๊บ
งั้นเอาใหม่เลย เอาใหม่
แล้วก็ณห่างนิดนึง
ไม่พี่เอาแค่ตรงนี้หรือเอาตั้งแต่เริ่มแรก
เอาแค่ตรงนั้นพอ
โอเค เออ พี่ในมันต้องเน้นนิดหนึ่ง อันนี้พี่รัวไปหน่อย
อืม
โอเคนะ
โอเค
ในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ ในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ ได้ไหม
ได้
โอเค
ต่อไปเป็น วันนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ ก่อนเข้าคูหา
เดี๋ยวพี่ลองพูดให้ฟังหน่อยนะครับก่อนเข้าครู
โอ้ ก่อนเข้าคูหาอย่าลืม รับบัตรเลือกตั้งสีชมพู เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า บัตรเลือกตั้งสีเขียวเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า
ก่อนเข้าคูหา อย่าลืม
เดี๋ยวต้องเน้นใช่ไหม
อยากให้พี่เน้นตรงอย่าลืมแค่นี้
โอเค ก่อนเข้าคูหาอย่าลืม ต้องเน้นหน่อยใช่ไหม
ได้ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมนักแสดง <laughs> ต้อง acting ใช่ไหมถ้าน้องเนี่ยจะดีกว่าพี่อีกนะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวลองน้องบ้างไหมดีไหม